สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Tom and Jerry Chase นั่นเองครับผมครั้งนี้ก็มาถึงกับ skin ใหม่ที่เราจะมาลองเล่นกันดู แล้วก็เป็นแมวหนึ่งตัวที่ผมไม่เคยเล่นเลยเว้ย มาเดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่านะฮะว่าเป็นตัวอะไรนะนี่ท็อปซี่ครับผมนะตัวละครแมว แยกร่างนั่นเองครับผมนะซึ่งเขาก็มี skin ใหม่ผมนะ skin ยุค modern หรือว่าชาลีชัปลิน ใช่เลยครับผมนะชาลีชัปลินนะผมอาใส่ไป ซึ่งมีเวลาแค่หนึ่งวันฮะ ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเล่นท็อปซี่เลยเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมไม่ได้คิดจะสนใจจะมาฝึกเล่นเลย ตัวละครที่ผมสนใจจริงๆอ่ะก็จะมีแค่อ่าทอมใช่ไหมแมวขาวทอมอัศวินอ่าผู้คุ้มกันแล้วก็ไอตัวบุชครับผมนะที่ผมสนใจอยากจะเล่นจริงๆครับผมนะแต่ละตัวนี่คือผมไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่เพราะว่าแค่ทอมกับทูเดิลผมก็ไปรอดใน rank แล้วอ่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวก่อนค่อยไปก่อนอื่นนะฮะ เรามาอ่านความสามารถมันก่อนเดี๋ยวต้องจัดอะไรยะอีกมากมายเลยผมนะยังไม่ได้จัดเลยมาที่นี่ครับผม ไปที่อัปเกรดมันใช้ได้เท่าไหร่เป็นความรู้แปดนะฮะ ก็จะใส่เป็นไม่ใช่จุดจรวดเอาเป็น อันนี้กับโอ้โห ตอนในต้นเกมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่งั้นเอาเป็นมุดท่อไม่ก็ เอาเป็นมุดท่อไว้แล้วกันอ่าผมใส่สองอันนี้พออ่าประมาณนี้นะครับคือเอ่อเหยียบกับดักแล้วก็มุดท่อนะที่ผมจะใส่มาซึ่งความสามารถมันสองอันก็จะเป็นอะไรบ้างนะมีท็อปซี่ที่เป็น เอ่อตัวตัวละครท็อปซี่ แยกร่างก็หมดนะเราสามารถเปลี่ยนไปอีกหนึ่งตัวได้ครับ อ่า เราสามารถสลับตำแหน่งกับโคลนนิ่งได้ด้วยครับสำหรับตัวนี้เนาะ passive ก็คือทำให้เราตีได้ไวขึ้นนะผมนะเพราะว่าท็อปซี่มันจะตีเบาครับผมนะตัวมันเล็กไง <laughs> แล้วก็ที่เป่าฟองสบู่คือเราสามารถเป่าฟองสบู่เพื่อจับหนูได้ครับเหมือนเหมือนเหมือนแบบหนูจะหลุดหรือว่าเป็นตัวเฝ้าก็ได้นะครับสมมติแบบเหมือนหนูจะมาแล้วก็เป่าฟองสบู่ไปทำให้หนูเราไม่รอดโอเคมาลุยครับผมไม่พูดมากครับรอบนี้คือเราลองมาเล่นกันแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับผมนะ <laughs> ผมก็จะมาลองเล่นดูผมพอรู้ trick อะไรเล็กๆน้อยๆ โอเคโอ้โหเรือแม่งได้เล่นด่านยากอีก เฮ้ยอย่าเอาเจอรี่นี้มา no เอาเจอรี่อัศวินมาผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยว่ะเพราะว่ามันจะค่อนข้างถึกครับ โอ้ยถ้าแพ้ก็ไม่ว่ากันนะผมนะผมไม่ผมไม่เคยเล่นเลยโอ้โหดูมันเลือกตัว ดูมันเลือกตัว เราต้องปาของตีปาของอ่ะเออถึงจะเล่นในตัวไอ้นั่นได้เนาะมาท็อปซี่ครับผม yeah let's go วู้ฮู้ เราจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะผมนะเพราะผมเล่นท็อปซี่ไม่เป็นเลย <laughs> เล่นไม่ได้เลยไม่เคยฝึกเล่นครับนี่ถือว่าเป็นการเปิดซิงครั้งแรกครับผมนะ ไม่เคยเล่นมาก่อนท็อปซี่ชาลีชัปลินเรามาแค่อวด skin น้องๆไม่เป็นไรครับผม โหจะไหววะโอ้ยแพ้นี่โดนด่าว่ากากแน่เลย เราไม่กากเฮ้ยเราต้องสู้ๆครับเราต้องสู้ๆเข้าไว้ พยายามอย่าให้โอเค งั้นเราก็วางไว้ตรงนี้ ฮึบ อ่าแปะไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ ปึ๊บ เฮ้ยมายัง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  เฮ้ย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 มันเก็บครบแล้วอะ เฮ้ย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 ไม่เอ้ยโดนว่ะเป็น skill passive มาก่อนเฮ้ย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 มีคนมามีคนมามีคนขึ้นไปละลงมาดิ ลงมาดิเอ้ย ลงมาเออสองลำแล้วครับสองลำแล้วสองลำแล้ว เอามามามา มามาสามลำครับผมโอ้โห โอเคเฝ้าเฝ้าเฝ้าเอ้ยเฮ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 ้ยไปเอาหมดแล้วมั้งเนี่ยโอเคโอเคไปเอาหมดแล้วแหละ ชิชิไปไหน ไปไหนครับ ไปไหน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  โอ้โหไม่โดนว่ะแม่งได้ชีสได้เค้กสองก้อนเลยฟัดไอ้ยามานี่ เฮ้ยไม่ทัน โหยไม่ทัน โถถ้าทันนี่ผมเอาแม่งไปละ โอเคไป ฮึบ มานี่ไอ้ ขอจะขอเจอคนขอเจอคนกากๆอ่ะเอออย่าเพิ่งเจอคนเก่งเลย เฮ้ยมันไม่ลงตรงนี้กันเลยวะแปลว่ามันรู้ว่าผมอยู่แถวนี้ว่ะมันไม่เลยมันเลยอ่ะนั่นน่ะมาแล้วมาแล้ว น้อยแน่น้อยแน่มันนี่เลยโอ้โห โคตรไวครับ เกมไวไหมเกมไวเกมไวครับผมนะเกมไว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 ไป โคตรไวอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมมีแป๊บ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  เดี๋ยว เก็บเฮ้ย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 ไม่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 หยุดเลยหยุดเลยอันน่ะขึ้นมาเด้ขึ้นมาเด้โถขึ้นมา อันน่ะนี่ไงมันเน่ <laughs> ก็บอกให้ขึ้นมาโอ้โห ยี่สิบแปดวิเลยเหรอวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็เป่าฟองสบู่ วุบแล้วก็ วุบ มัด โอเค เออดีมาก <laughs> มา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 โอ้ยจับจับมัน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 โอเคไปแล้วตัวหนึ่งเอาไปนี่ ผมจะไม่เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยว จับมันเออนั่นแหละสวยปลาลง <laughs> เฮ้ยดีที่มันให้เจอคนง่ายๆก่อนนะเนี่ยถ้ามาเจอคนยากขึ้นมาผมเล่นไม่ได้เลยนะเนี่ย ดีมาให้เจอคนง่ายๆก่อน ปึ๊บปึ๊บ วุบเป่าไปเฮ้ยแล้วแม่งยังสวยเลยนะเอฟเฟกต์มันอะ โคตรชอบเอฟเฟกต์เลย โคตรชอบเอฟเฟกต์เลยเอฟเฟกต์ยังไงวะเอฟเฟกต์แบบเป็นลูกโลกแล้วแบบที่ที่มันพี่เป่าสบู่นี่กลายเป็นแบบ กล้องถ่ายหนังอะโอ้โหแม่งโคตรจ้าบเลยว่ะเฮ้ยน้ำยาน้ำยามาก่อน ผมชาลีชัปปินเองชาลีชัปปินส่วนใหญ่เขาไม่พูดไงผมก็ไม่รู้จะเล่นยังไงดีแต่เมื่อไรโอ้โหแต่รอบนี้เราได้ยังง่ายเลยครับผมโอ้โหไม่รู้นะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอานี่มาก่อนเฮ้ยเอามาเอามาเอามา เอามามา เอามาเออแล้วกดตรงนี้ไป ปึ๊บ โอเคไปเฮ้ยเจอรี่ตรงนั้นทำอะไรอยู่วะ เฮ้ยเอ้ย อ๋อมันติดกับดักปะหลุดแล้วมันเพิ่งหลุดมันเพิ่งหลุดเพิ่งหลุดมันเพิ่งหลุดมันมันมันเพิ่งหลุดมันเพิ่งหลุด <laughs> มันเพิ่งหลุดยังไงล่ะฮะ มันเพิ่งหลุดยังไงล่ะโอ้โหลงเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลย นิมนต์ลงบัตรเดี๋ยวนี้นิมนต์ลงบัตรเดี๋ยวนี้โอ้โห มาผูกยังไงจะขึ้นไปผูกยังไงมานี่โอเคปั๊บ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 โอเคเป่าฮู้ ปึ๊บเอาไปแยกล่างเย่ ออกมันจะตามเราอะนะ แต่มันสงสัยมันจะทำร้ายตอนเจอหนูมั้ง แล้วก็ปึ๊บเปลี่ยนร่างได้ไงไงเฮ้ยเอามัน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 ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้นี่ยิ่งหนักเลย มาปาไปเลย ปาไปอือ บึ้มโอเคสวย แล้วก็ เฮ้ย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  ปึ๊บแป๊บแป๊บปาไปขนาดหนีหนีหนีใหญ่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 เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยปาไปเอ้ย เอออุ้ยปลาโดนเป็ดชิบหายแล้วเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โห หยุดหยุดเลยหยุดเลยโอ้โหดีนะขึ้นไปทันไป <laughs> โอ้ยทันเฉยเลยอะไรวะเนี่ย ชนะเฉย ตอนแรกคิดว่าผมจะโดนแกล้งอย่างเดียวเนี่ยโอ้แปลว่าพวกนี้มันยังเล่นไม่ค่อยเป็นโอเค โอเคมาในเกมที่สองครับผมนะ มา รอบนี้อุปสรรคอวกาศโอ้โหด่านนี้อย่างยากเลย โอ้โหด่านนี้อย่างยากเลยด่านปราสาทอีก ด่านประการอวกาศครับด่านอวกาศโอ้โหไม่ค่อยถนัดเลยอะ ด่านมันใหญ่ครับแล้วไอ้ด่านในตรงปีนบันไดตอนในท้ายแม่งปีนบันไดใกล้ใกล้แมปด้านล่างขวามันปีนอย่างยากเลย โอเคดูซิว่า อีกฝ่ายเอาอะไรมาโอ้โห นักสืบสองทัฟฟี่สองเหรอวะทัฟฟี่สองนี่เป็นอะไรที่แย่มากอะ มาท็อปซี่เอาท็อปซี่อยู่ไหนท็อปซี่เย้ มาครับผม ฉันเองชาลีชัปลิน <laughs> ทำไมมันถึงเอา skin ชาลีชัปลินมาเป็นมาเป็น skin แบบนี้วะ <laughs> แต่มันก็โอเคละมันก็ไม่ได้แย่มากครับผมนะสำหรับ skin ชาลีชัปลิน โหยังเหมือนเลยครับต้นฉบับเหมือนต้นฉบับมากเดินคล้ายๆถือล่มด้วย โอเคอยู่มาแล้วเป็นแบบการ์ตูนใบ้เหมือนกันนะผมนะ นี่ท็อปซี่ชาลีชัปลินเองจ้า โอ้เหมือนปะล่ะ เฮ้ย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  แย่ละแย่ละแย่ละโห มาขึ้นมาดิขึ้นมาดิแน่ไม่ขึ้นมา เฮ้ย ฟาดเอ้ยไม่โดนได้ไงวะเอาโดนเอออย่า delay อย่า delay เยอะอย่า delay เยอะอย่า delay เยอะอีกนี่แหละวางให้หมดเลยไป โอเคเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย มันเก็บสองชิ้นได้แล้วเหรอเนี่ยแปลว่ามันมีตัวนึงเก็บได้สองชิ้นนะผมเฮ้ยลงไปเอามันดีกว่าวะ ลงไปเอามันดีกว่าวะไม่ไหวแล้วไอ้นี่มันท้าทายไอ้เจ้านี่มันท้าทายแป๊บนึงไอ้นี่มันท้าทายเว้ยเฮ้ยท้าทายอ่ะเฮ้ยท้าทาย มันไปกันหมดทีนี้ โอ้ไปเฮ้ย ผมลองดูก่อนผมลองดูก่อนเผื่อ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 มันไปตรงนู้นกัน ตรงนู้นมันเป็นห้องตายนั่นไงมีคนไปจริงด้วย โอ้โหเรียบร้อยวันนั้นมีคนไปจริงด้วยว่ะเอาล่ะได้เวลาไปได้เวลาไปได้เวลาแล้ว ไหนจ้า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 ติดข้างบนอีกไหม แน่อันแน่นี่รอดได้ไงวะ โอ้โหติดครับติดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนติดแท็บแป๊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 บเอาทัฟฟี่ก่อนทับทับทับทัฟฟี่เออโอ้ยเดี๋ยวเป่าฮู้ไม่ทันละ ฟาดนี่ไงมานี่ ตืดตืดเอ้ยหลบแน่ไม่ทันเว้ยไอ้เจอรี่นักสืบคิดหรือว่าจะเอามาเอากันนะฮะจะมาเอาฉันงั้นเหรอโอ๊ยมันมีคนมามีคนมา มีคนมามีคนมา ปาลงไป เฮ้ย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  เฮ้ยชิบหายละชิบหายละ ฟาดทีนึงโอ้ เฮ้ยอุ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 ้ยเฮ้ยโอ้โห รัศมีมันโกงเกินนะเนี่ยอะไรอะไรอะไรเดี๋ยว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 อะไรเฮ้ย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 อย่าเนียนอย่าเนียน อย่าโอ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยหลบ โหมันเอาตัวนี้หมดเลยเว้ยโอ้โหผมโดนอีกแล้วเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอ่ะ เออจะตายแล้วเนี่ยเอ้ยหลบ ปึ๊บปึ๊บไปจัดการมาซะตัวฉันตัวฉันอีกคนนึงเอ้ยมานี่ตัวฉันอีกคนหนึ่งไปไปก่อนไปก่อนโอ้โหไปก่อนไปก่อนไปก่อนมัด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 โอเคเฮ้ยเป่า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  เข้ามาเข้ามาดิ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  นี่ไงล่ะล้มเอ้ยมันไม่ล้มได้ไงวะตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นไม่ล้มได้ไงเฮ้ยเออมานี่โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยเออโหโอ้โหดูมัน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 เฮ้ยลบไม่โอเคเก็บปึ๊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 บไปมัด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 โอเค เอ้ยชี้เอ้ยเฮ้ยลบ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 โอเค อ้าว โอ้น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้วน็อกอีกเนี่ยเอ้ยลบลบอะไรทัฟฟี่อะไรทัฟฟี่ครับ ทัฟฟี่อะไรทัฟฟี่ ลบลบอืม ไม่ได้ว่ะ โอเค มาเนี่ยโอ้โหน็อกดาวเลยครับโอ้โห เออเนี่ยกูโดนบูลลี่แล้วเนี่ยเออโดนบูลลี่สมใจอยากแล้วเนี่ยอยากโดนนักใช่ไหม โดนแล้วเนี่ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเปี้ยเข้าไปให้ฟาดเฮ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเออนั่นแหละมา โอเคครับไปเอาตรงนี้ก่อนเลย เอามันก่อนเลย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 เฮ้ยเอามันก่อนเลยเฮ้ยเอ้ยอย่าอย่าลื่นเฮ้ยมันมาช่วยมันมาช่วยมาช่วยมันมาช่วยตายห่าโอ้โห เฮ้ยทัฟฟี่เอ้ยมาเนี่ยเออ ทัฟฟี่แม่งโคตรต้น เนี่ยผมเกลียดทัฟฟี่เพราะอย่างนี้นะครับผมนะไปได้แล้วเฮ้ยยังไม่ไปอีกเหรอเฮ้ยยังไม่ไปอีกกับนี่ไงเรา เอาไปช่วยหน่อยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงปะวะ เฮ้ยเอาจริงปะวะ วางแถบไว้ตรงนี้แม่งเลยเฮ้ยลงมาเออนักสืบมึงโดนแล้วแหละตายแล้วนักสืบ ฮึบมัดจรวดนักสืบมัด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 ไปเอ้ยสองหนึ่งไปเออจบไปละไปศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปเอ้ยอุ้ยโดนหมดโดนหมดนั่นแหละนั่นแหละอ๋ออ๋อตัวตัวตัวปลอมตัวปลอมแล้วงงว่าคือใครตัวปลอมเอ้ยเอานักสืบก่อนนักสืบนักสืบนักสืบ วางแถบตรงนี้เลยมาเอาเวลาสู้บ่อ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 อะไรอะไรอะไรทำอะไรทำอะไรเอาโอ้โหมันเอาอย่างนี้อีกแล้วเฮ้ยมันเอาอย่างนี้อีกแล้ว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 ฮือนักสืบหายตัวอันนั้นแน่อันนั้นแน่อุ้ยยิงลบลบโอ้โห เออมีของ drop อะไร โอ้โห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  ผมดันไปหยิบไอ้นี่ก่อนนะ ไม่ได้ละ ไป ไปใช้ใช้แยกล่างไปช่วยฉันหน่อยอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยมีคนขึ้นไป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 เฮ้ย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 อย่าเนียนอย่าเนียนอย่าเนียนเกินอย่าเนียนเกินอย่าเนียนเกิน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 อะไรจะยิงฉันงั้นเหรอฮะไม่มีทางหรอกนะไม่มีทางหรอกนะไปไหน เฮ้ยลบลบโอ้โหเต็มเต็มหัวเต็มเต็มหัวเต็มเต็มหัวโอ้โห ดูมาเฮ้ยลบโอ้ โอ้ โอ้ตายครับผมไม่ไหวว่ะ ยากเกินนะผมไหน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 เราสลับตัว สลับตัวไป เอ้ยอย่าลบ ลบอะไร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 ทัฟเฟ่ทัฟเฟ่หนีใหญ่หนีใหญ่ทีนี้ เฮ้ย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 มีคนเนียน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 โอ้โห โอเคเป่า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 กระทามาหาระรวย โอ้โหเรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยดีครับไปเฮ้ยมันรอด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 ล้ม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  ล้ม <laughs> ไป ต้องไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปนี่ด้วยมันไปพังกำแพงแน่ครับ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอ้โหเริ่มเดือดเริ่มเดือดเริ่มตึงเริ่มตึงเริ่มตึงเริ่มตรึงเริ่มตรึง ไปก่อนวางก่อนวางก่อนโอเคยี่สิบแล้วมา โอ้ทัฟฟี่มึงโดดสั้นจังวะทัฟฟี่โดดสั้นมากโอเคไปฟองนั้นไปไปแล้วสองตัวครับโอเคเหลือตัวสุดท้ายตัวเดียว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 เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเฮ้ยโอ้โห ต้องหาอีกตัวว่ะอีกตัวมันอยู่ไหนอ้าวมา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  มามาเฮ้ยไม่ใช่กดผิดเว้ย เฮ้ยอันนี้เราเอาตัวเดียวก็จบแล้วเอาตัวนี้ให้ได้ก็จบแล้วครับ เอาตัวนี้ให้เอาตัวนี้ให้ได้ก็จบแล้ว เฮ้ย ฟาดนี่ไงโอ้โหทัฟฟี่แม่งเอ้ย เอ้ยไม่น่ารอดครับ เออดูมันดูมันดูมัน เกลียด skill ทัฟฟี่มากเออเฮ้ยเออเฮ้ยมานี่เฮ้ยซ่อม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 ต้องซ่อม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 เออใช่ต้องซ่อมต้องซ่อมต้องซ่อมเออเรายังมีวิธีการซ่อมอยู่อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวทัฟฟี่หาเรื่องงั้นเหรออยู่ไหนทัฟฟี่แน่จริงมาสิเฮ้ยมีคนล้มมีคนล้มมีคนล้ม ฟาดแม่งทีหนึ่งมาเน่ มาเน่ <laughs> จบเกมเย้ ฮู้ฮู้ฮู้มานี่ ดื่มเครื่องดื่มสายตาก่อนเลย เฮ้ยเป่าเป่าเป่ากระทามหาระรวย ฟาด มัดมัดมัดวางวางปล่อยปล่อยปล่อย โอเคอันแน่ <laughs> โอ้โหเกือบแพ้ โอ้โหเกือบแพ้ โอ้โหสุดท้ายโคตรลุ้นเลยโหมึงเล่นเก่งกันจังวะ โคตรลุ้นเลยอ่ะ จริงครับโคตรลุ้นเลย โอ้โหนายพวกนายเล่นเก่งมาก ก็น่าแล้วนะการมารีวิว skin ท็อปซี่ครับผมนะโหยตอนสุดท้ายนึกว่าเราจะแพ้แล้วนะเนี่ยแต่ที่สุดท้ายพลิกกลับมาชนะได้โอเคไม่โดนด่าว่ากากแล้ว <laughs> โอเคอันนี้ก็จบคลิปตรงนี้เท่านี้ก็ไว้ติดตาม part หน้าผมนะว่าจะเป็นการมารีวิวอะไรเนาะโอเคขอจบคลิปเพียงนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป Tom and Jerry Chase ดีๆต่อไปด้วยนะครับโอเคก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม